อากาศดีไหม อากาศดีมากวันนี้เป็นใจมากเลยทั้งเย็นแล้วก็ไม่มีแดดนะอาจารย์มากับใคร <laughs> อุปถากตัวแทนคณะศิษย์ วันนี้เข้าที่นั่งกันเลยนะเดี๋ยวจะให้ดูคลิป พิเศษอินเดียสังเวชนียสถานสี่เราจะได้ รับชมกันไปเรื่อยๆใครยังไม่เคยไปอินเดียก็จะได้เป็นแรงบันดาลใจ อ่าเก้าโมงแล้วเหรออ่า เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง เชิญเข้างานได้
เดี๋ยวตานะคะกับกัปตันพี่โด จะไปกราบเรียนพระอาจารย์ แล้วก็กราบนิมนต์พระอาจารย์มาที่กูตาคลศาลาค่ะ
ครับผม
สักครู่นะคะ
เมื่อกี้ดูไปสอง อี พี สนใจ อี พี สามไหม สนใจ อ่ะเดี๋ยวเจ้าที่เตรียมเปิด อี พี สาม อ่ะพวกเราเดี๋ยวนั่งนั่งได้เลยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นามาสเต
นมัสเตฮะ
<laughs> วันนี้
ยังไงฮะ มันควรจบแค่สอง อี พี ไม่ใช่แบบนี้
ค่ะ วันนี้ต้องกราบขออนุญาตนะคะ
เรา
แล้วก็สิ่งที่อยากทำนะคะ แล้วเอ่อเป็นการเคารพประเทศที่เราไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเคารพและก็บูชาพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ ขออนุญาตแต่งชุดประจำชาติ เราในการสร้างนิสัยในการจาคะนะคะ เป็นดั่งได้ฝนก็เป็นเช่นนั้น แต่ขออนุญาตเปิดคลิปนี้นะคะ
ความเสียหายก็จัดช่างเข้าไปทำ เราไม่มีความรู้ คนที่ไปทำก็ไม่ได้ช่างนะคะ เป็นน้องๆที่เราใช้แรงงานเขาเนี่ยแหละ ก็ฝึกเขาขึ้นมา โดยที่เด็กชายเพชรเนี่ยแหละค่ะ ฝึกน้องๆกันขึ้นมา ตอนนี้ทำกันได้หมดแล้วนะ <laughs> เขาทำนั่นแหละเหตุของการที่เขาเรียกนายหญิง เพราะว่าให้โอกาสทุกคนในขณะที่เขาทำได้เป็น
จะเห็นว่าตัวแทนคณะศิษย์ของเรานะครับ ก็ทำหน้าที่อุปถากนะครับ พระอาจารย์และก็คณะสงฆ์อย่างอย่างดีเลิศนะครับ เป็นตัวแทนของพวกเรา สาธุครับ
ทุกครั้งที่ก่อนที่พระอาจารย์จะเมตตาเปิดธรรม ตาขออนุญาตเปิดคลิปสรรเสริญพระพุทธเจ้าเหมือนทุกครั้งนะคะ กราบขออนุญาตพระอาจารย์ค่ะ ตาจะพาทุกท่านนะคะ ย้อนเวลาไปประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา นึกภาพตามตานะคะ ไม่รู้เพราะอะไร ตามีกำลังอย่างมาก ตั้งใจว่าฉันจะมาใส่บาตรพระรูปนี้ในวันเกิดปีนี้ให้ได้ ก็มาจนเป็นจุดที่ทำให้เกิดเรื่องราวมากมาย จนถึงปัจจุบันและแน่นอนที่สุดตลอดไป ตามีความซาบซึ้งระลึกถึงพระคุณพระตถาคต พระองค์ทรงเสียสละกระทั่งได้ตรัสรู้สัจจะความจริงปฏิจจสมุปปาโท ไม่ว่าระหว่างทางก่อนหรือหลังที่พระองค์ทรงตรัสรู้ มีหลายสิ่งเกิดขึ้นกับพระองค์ หากเป็นเราจะทนอยู่ได้หรือไม่ การไม่รับอาหารและน้ำ ยืนและเดินบนหนาม นอนบนหนาม พระองค์ทรงอยู่กลางแจ้งแห่งหิมะอันเย็นเยือก เดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อน พระองค์ทรงอยู่กลางแจ้งอยู่ผู้เดียว มีเด็กเลี้ยงโคเข้ามาโห่ร้องบ้าง ถ่ายมูตรดบ้าง ซัดฝุ่นใส่บ้าง เอาไม้แหลมๆทิ่มช่องหูบ้าง แต่พระองค์ไม่รู้สึกซึ่งจิตอันเป็นบาปต่อเด็กเลี้ยงโคทั้งหลาย จะพูดว่ายังไงดี คนที่เสียสละเพื่อครอบครัวเป็นเรื่องปกติค่ะพระอาจารย์ แต่ในชีวิตของตาที่กลับมาเกิดได้ใหม่ ตาก็เห็นมีแต่เพียงพระพุทธเจ้าและก็พระอาจารย์ที่ทำเสียสละทุกวันนี้เพื่อมหาชนก้าวข้ามผ่านจบสังสารวัฏนี้อะค่ะ ค่ะ ก็เป็นเช่นนั้นค่ะ ค่ะพระอาจารย์
สาธุครับ
ที่ตั้งวิญญาณสี่นะมีอยู่สี่ที่ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ที่ นี่คือสิ่งที่วิญญาณรู้แจ้ง แล้วอะไรล่ะที่วิญญาณไม่รู้แจ้ง อนิทัสสนังเป็นหนึ่งในชื่อแทนนิพพานนะซึ่งวิญญาณเนี่ยไม่อาจรู้สิ่งนั้นได้ ดังนั้นถ้าความเป็นปุถุชนเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์ผิด เขาพยายามใช้วิญญาณเพื่อไปรู้นิพพานมันจึงรู้ไม่ได้ นั้นวิญญาณังอนิทัสสนังวิญญาณรู้แจ้งไม่ได้ ไม่รู้แจ้งตรงนี้นะ
กราบนิมนต์พระอาจารย์นะคะ เมตตานำพวกเราสัจชายะปฏิจจสมุปปาโทในแบบสุคตวินโยพร้อมกันค่ะ
อิทะภิกขเว อริยสาวโก อวิชชาปัจจัยสังขารทั้งหลาย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ ดับสิ้น ทั้งหมดกองทุกข์ ดับได้มี สาธุนั่นเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ มันเป็นบทธรรมที่พระเจ้าบอก ถ้าจะสรรเสริญตถาคตให้ถูกต้องตามที่เป็นจริง ให้สรรเสริญว่าตถาคตตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทโท พระองค์รู้เรื่องนี้
กราบขออนุญาตพระอาจารย์นะคะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณเคนโสรัตน์นำพวกเราประกาศตน เป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตค่ะ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพเจ้า ขอถึงพระพุทธเจ้า
บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด
ขอพระองค์ทรงจำข้าพเจ้าว่า
ขอพระองค์ทรงจำข้าพเจ้าว่า
เป็นอุบาสก
เป็นอุบาสิกา
ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต
ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สาธุ